ง่าย สะดวกสุดๆ ไม่ต้องพกเงินสดก็ซื้อได้ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแอปเป๋าตัง
โครงการซื้อสลากกินแบ่งออนไลน์มันเป็นโครงการของรัฐบาลนะครับ โดยกระทรวงการคลังร่วมมือกับธนาคารกรุงไทย ให้มีการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ในราคา แปดสิบ บาท รู้สึกดีใจแทนพี่น้องประชาชนที่ไม่ต้องซื้อสลากเกินราคา เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ จะได้ซื้อสลากตรงราคาในหน้าสลากที่ แปดสิบ บาท ลดค่าใช้จ่ายของประชาชนลงครับ
โครงการจำหน่ายสลากผ่านแพลตฟอร์ม สลากดิจิทัล หรือหวย แปดสิบ บาท เป็นหนึ่งในมาตรการที่สำนักงานสลากใช้ในการแก้ไขปัญหาสลากเกินราคา สามารถซื้อสลากได้ในราคา แปดสิบ บาท และยังช่วยส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมรายได้ให้กับประชาชนที่เป็นตัวแทนรายย่อยด้วย ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแอปเป๋าตังทุกใบ แปดสิบ บาท ราคาเดียว
การซื้อซื้อง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงเพียงแค่เราโหลดแอปเป๋าตังมานะครับ จะลองสาธิตให้ดูวิธีการซื้อง่ายๆนะครับ กดที่แอปเป๋าตังนะครับ เข้าระบบ ไปที่บริการนะครับ แล้วจะเจอคำว่า สลากกินแบ่งรัฐบาล กดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีช่อง ช่องให้ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เช่นสมมติว่าเราจะซื้อเลข เก้าเก้า เก้าเก้า กดค้นหา ระบบจะโชว์ขึ้นมาครับ เก้าเก้า เยอะแยะมากมายนะครับ เราจำกัดการซื้อต่อครั้งไม่เกิน ยี่สิบ ยี่สิบ ฉบับต่อหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วการ การชำระเงินก็ชำระโดยการผูกบัญชีกับกรุงไทย เน็ก บัญชีกรุงไทยนะครับ สะดวกไหมครับ <laughs> ถ้าสะดวกก็เชิญชวนทุกคนนะครับ ซื้อหวยตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไปนะครับ ผ่านแอปเป๋าตัง แปดสิบ บาท แน่นอนครับ ไม่มีจ่ายเพิ่มครับ
หวย แปดสิบ บาท มีสลากจำหน่ายไม่น้อยกว่า ห้า ล้านฉบับ และปัจจุบันมีตัวแทนจำหน่ายสลากดิจิทัลจำนวน หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบแปด ราย
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่แอปเป๋าตังได้ในวันนี้นะครับ ในราคา แปดสิบ บาท คลิกที่แอปเป๋าตังได้ทันทีครับ